นี่นะครับพี่พี่ FC ทุกคนนะครับ ผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับ มาก็อยู่กัน3คนนะคืนนี้ผมก็จะมานอนนี่นะครับ มาดูกันว่าคืนนี้พวกผมมีกิจกรรมอะไรจะทำกันนะครับ พี่พี่ FC ทุกคนนะครับ
เริ่มแรกผมจะก่อไฟกันเลยนะครับผม
ผมน้องจะก่อไฟนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องออกไปข้างนอกนะเดี๋ยวไปขยับขยายข้างนอกดูนะครับ
เพื่อไม่ให้เสียนาฬิกานะครับ
เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่า FC ทุกคนนะครับ ผมก็ได้ติดไฟเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ติดจากตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น น้องๆก็ก่อไฟแล้วก็ช่วยกันทำนะครับ นี่เราจะมานอนค้าง ที่นี่นะครับ คืนนี้นะครับ มาแคมปิ้งก็มีน้องกิกกี้กับน้องนัน เช่นเคยนะครับ <laughs> โอเคน้อง
ก่อไฟ
ก่อไฟอยู่ครับ
ก่อไฟไม่ติดเลยครับ
ก่อไฟไม่ติดเดี๋ยวก็ติดใจเย็นโอเคผมจะมาเช็ดโต๊ะตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สว่านมือนะครับ พี่ๆเพื่อน
ดูทำได้
เมื่อกี้ผมออกมาจากบ้านนะครับ เอามาติดตัวนู่นนะครับ แล้วก็ตัวนู้นนะครับ นู่นเลยนะครับ โอเคเราจะมาทำอะไรกันก็มาดูกันนะครับ
ทำอะไรอ่ะ อ้าวให้มันเป็นวิธีโบราณอะไร เดี๋ยวจ้ะ
ที่โบราณ
<laughs> เอ้ยกองไฟติดแล้วโอ้ถ้าไม่ใช่กูเนี่ย
อ้าว
ไม่ติดหรอกเนี่ยอย่าคุยโม้อย่าคุยโม้
นี่ยกนี่นะ โอเค แล้วก็วางมันมีไข่อยู่ นี่นะของเรานะครับ นี่ ยกไป เอาละ เอาตัวเข้าไปข้างใน นี่นะครับ นี่นะครับ หม้อจิ้มจุ่มนะครับ เราจะมากินจิ้มจุ่มกันนะครับ
อะไรอ่ะ
ใส่ทานก็ไฟ ใส่ทานปุ๊บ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 
ตั้งไหมอ่ะ ตั้งไหมอ่ะ
ตั้งโชว์ตั้งโชว์
เอา มันได้เลย
อะไร
มันเลอะ คุณมันเลอะ โอ้ ได้ยังไหม อ่ะ
นี่เราจะเท
ดูหน้าคนทำเนี่ยยังตึงเลย
โอ้โหกว่าจะทำเสร็จ
เมื่อกี้ว่าไงครับ
กำลังปุ๊บปะปุ๊บปะเลยครับผม
นี่นะครับ ว้าว
ใช่
เดือดแล้วนะครับจิ้มจุ่มของเรานะครับ
แล้วก็ เราจะเริ่มกินแล้วกันนะ ก่อนที่มันจะใส่นะ
นี่ <laughs> นี่นะครับโอ้ยเย็นนี้กว่าผมจะทำเสร็จก็นานนะครับ อาจจะน้ำซุปอาจจะอะไรต่ออะไรเตรียมมาก็โอ้กว่าจะทำเสร็จต้องนานนะครับ ก็รอกันไปรอกันมาก็ นี่ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับเกือบ 2 ทุ่ม
มืดพอดี ดึกเลยครับ
ก็กินเสร็จก็จะขึ้นไปนอนกันนะครับไปนอนที่พักผมนะครับตั้งแต่ทำมาก็ มีน้องๆนี่นะช่วยผมเต็มที่นะครับ ก็วันนี้ก็จะมากินจิ้มจุ่มกันเพื่อสนุกสนุกนะครับ
อ๋อ ทำจะเร็ว โอ้จืดเลยวันนี้
โอ้ย บุ้ม เยอะ
เข้ามีดนะ สวัสดีจ้า
นี่
สวัสดีเจ้า
ก็จะมากินกัน
สวัสดีเจ้า เจ้าเป็นคนบ้านใดเจ้า อุ๊ย
อันนี้ก็ลืมเอากระบวยมานะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ มองเขาเดือดเลยครับน้องกิกกี้ก็ซัดโซโล่ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ของผมนะนี่ตัก อาหมูกันชิ้นหนึ่งนี่ นี่ นี่หมูผัก นี่นะครับ นี่จิ้มจุ่มนะครับกินในป่านะครับนี่อร่อยเลย แต่หมู น้องกิกกี้มองหน้าผมแล้วนะครับ <laughs>
ทำไมพี่ต้องตักแต่ตักแต่ตักแต่
สะดุดติดอ่าง
ตักแต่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 
ไอ้วันเสียบไฟตรงนี้พี่เนตกับ power bank นะ
นะ
power bank วางตรงนั้นเมื่อกี้
จะไฟนะ
เสียบตรงนั้นมันมีสายอยู่ นี่นะมากินกันครับ นี่นะครับถ้วยผมนะครับ
ไม่ได้ฟ้องนะพี่ตา
เดือดเนี่ย นี่นะครับ จะกินแล้วนะครับ
ร้อง มันเดือดพักๆไหนเนี่ย มันเดือดพักๆๆอะไรเงี้ย
นี่มากระบวยมา เตรียมไม่ยังดีเลย โอ้ไม่ได้กินจิ้มจุ่มนานแล้ว โอ้ทำคลิปนี้ก็ ที่พักนี่ก็กว่าจะได้มานอนโอ้โห เป็นไข้เป็นอาทิตย์เลย นู้นก็2 วัน แล้วนี่รอบเป็นอาทิตย์เลยโธ
บอกให้กินอาเช่ เกี่ยว
นี่ฮะ
อร่อยไหนพูดดิไหนพูดดิ
อืม
ลอง
ร้อน นี่ครับ
อร่อย
พี่ตาเลยนะ มันพุ่งแล้ว พุ่งฟุดฟาดฟุดฟาดแล้ว พี่ FC ทุกคนนะกินจุ่มกันนะครับ เป็นสะดุ้งเลยท่า เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยพี่ทุกคนครับ พี่ FC ทุกท่านนะครับ จุ่มอร่อยมากเลยครับ กินในป่ามีเสียงจิ้งหรีดกับเสียงไม้ล้มบ้าง กิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกกิ๊กก๊อกก๊อก อร่อยไหมกิ๊ก อร่อยนะ เห็ดเข็มเห็ดเข็ม
อร่อยไหม
กินไม่พูดไม่จาเลยครับ
ผมก็ต้องชิ้นกัน นั่งพักแล้ว
พอแล้ว
เฮ้ย ถุงฉีดที่ไหนวะ
อ่ะ
ถุง อ๋อมันความร้อนนู่นเหรอ คิดว่ามีแมวมาย่างกินตอนไหนวะ ไอ้ทองก็อยู่บ้านนี่ หมาพี่ก็ไม่ตายเฉย
เอาไข่มาทำไมเนี่ย
ใส่นี่ใส่ในนี้ก็ได้ ใส่จุ่มๆอ่ะมอนจุ่มอ่ะ
เนี่ย
นี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆหม้อจุ่มผมก็
แกงไม่ได้
ทรงเขาคล้ายๆกับ
มองไม่ได้
บ้านที่ผมทำนะครับ ทรงออกจะกลมๆนะครับแต่นี่แค่มีหูเพราะผมไม่มีหูนะครับ เพราะผมไม่คิดจะโยกย้ายไปไหนนะครับ ถึงเวลาผมก็ต้องรื้อ เอาทำเล้าไก่ที่บ้านนะครับพี่ FC ครับ
ไม่ทำหูเลย
ผมก็ยกไปไม่ได้แล้ว
เหมือนหม้อจะได้เหมือนหม้อ
ก็เหลือที่ว่าผมยังไม่ได้แต่งก็มีรอบข้าง นิดๆหน่อยๆนะครับ ที่ว่ายังไม่มีก็มีปลูกต้นไม้ ต้นพวกใบเฟิร์นต้นอะไรนี่นะครับต้นพืชต้นอะไร ที่ผมยังไม่ได้ปลูกนะครับ
กำลังครับ
แล้วมะพร้าวเอามาครอบเลย
ไม่เอามาแขวนไว้
กินข้าวไปจ้า
<laughs> กินเยอะอิ่ม โอ้ย แล้วมานอนที่พักของเราแล้วนะ
ดอกก๊อกหอม
ก็สองอีก
ดูน้องกิกกี้กินดิครับกินไม่หยุด
น้องเยี่ยดิเป็นนักมวยนะครับ นักมวย นี่ครับผมอิ่มพอดีก็ฝนก็ตกลงมาพอดีนะครับ ฟังเสียงนะครับ โตเตะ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  ไป เก็บของเขาเก็บพรุ่งนี้เช้าดีกว่ามั้ง ไปนอนคุยนู่นดีกว่าพกเลยอีก
พี่ยกไปด้วย
นี่นะครับก็เลยแต่น้องกิกกี้คนเดียวเลยนะครับนั่งกินอยู่นู่น นู่นนะครับ ข้างในนี้ออกจะมืดๆหน่อย น้องกิกกี้อร่อยไหม
ไปครับผม
อร่อยครับผม
แล้วมากแล้วครับ
โอเค
สองคนเดียวเลย
กินเยอะๆของเตาเลยนะ
สองเตาอ่ะ
กินไม่ไหว อิ่มนี่ครับ น้องนายก็นอนตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะพุกเปลนอนนี่นะครับ เปลนอนระดับนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเปิดไฟข้างในนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับฝนก็ตกแล้วนะครับ ดูว่าของผมมันซึมไหมนะครับดูนะครับดูได้นะครับ เช็คได้เลยนะครับ
เรารุ้นนะครับ
ไม่เป็นไร
คืนนี้ใครจะ มาแล้ว
นี่นะครับเราก็ได้นั่งพักผ่อนเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องนานก็ทำท่าจะนอนแล้วนะครับหรือว่านอนยัง นอนแล้ว
นอน
นี่น้องกี้ก็นอน
ผมยังไม่นอนนะครับ
นู่นนะครับ
จะนอนที่เที่ยงคืน
นี่ นอนตรงนี้ผมก็นอนตรงนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตใส่เสื้อแป๊บนึงนะครับ เสื้อกันหนาวหรือว่าเสื้อใส่ให้อุ่นจิตใจนะครับ อ๋อแล้วนะครับพี่พี่ FC ทุกคนนะครับ ผมก็นอนก็คิดถึงทางบ้านนะครับนี่นะครับน้องนานก็นอนแล้วนะครับ เราก็จะหลับฝันดีฝันดีครับน้องนานนะครับนี่น้องกี้นอนนี่นะครับ โอเคบ๊ายบายครับทุกคนฝันดีครับ
บ๊ายบายฝันดีครับ จุ๊บจุ๊บ
โอเคจุ๊บ ราตรีสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ
เริ่มจากข้างหน้า
นี่ครับเช้าแล้วที่เราตื่นพร้อมเพรียงกันทุกคนเลยนะครับ นี่ เฮ้ยเราคือหนาวไหม
หนาวเลยมัน ไม่ค่อยหนาวนะ
คือหนาวแล้วฝนตกทั้งคืนเลยโป๊ะปะโป๊ะแบะโป๊ะแบะ
แต่ลุกขึ้นมาเยี่ยวทั้งคืนเลยกลัวกลัว
ได้หรอ
กลัวกลัวลุกขึ้นมาเยี่ยวทั้งคืนเลย
ไม่มีอะไรหรอก โอ้น้องกี้นอนอยู่ในนู่นนะครับ แกเก็บของกันแล้วก็กลับบ้านแล้วนะครับตื่นก็กลับบ้านเลยนะครับ มีงานที่บ้านเองนะครับ
ขี้เกียจเลย
นี่นะครับด้านในนะครับ ไม่เปียกนะครับนอนเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับ
แห้งครับ
แห้ง
แห้งแห้งแห้งสนิท
สนิทนะครับ เมื่อคืนผมก็พุกไปนอนนี่นะครับ
แห้งสนิทจังไร
นี่นะครับผมหม้อจิ้มจุ่มเรา
มอจริง
เอาละ กลับไปต่อที่บ้านก็ได้นะครับผม
<laughs> นี่นะเราทั้ง3คนก็เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ
เย
นี่เมื่อคืนก็
้ดีใจจังได้กลับบ้าน
พาน้องๆมากินจิ้มจุ่มนะครับอร่อยอร่อย อร่อยไหมน้องงาน
ไม่อร่อยเลย
อร่อยครับผม
ไม่อร่อยหรอ
คืนนี้แบบ
จะได้ไม่ต้องพัก
หลับยาว
โอ้คือหลับสบายนะครับฝนตกทั้งคืนนะครับ ราคาข้างบนก็เปียกนะครับส่วนข้างล่างก็
แห้งสบายครับ
ไม่เปียก
แห้งสบายเลยครับ
ทนทาน
หลับสบายเลยครับหลับไม่ต้องมีกังวลนะครับ
100% นะผม พูดอะไร
หลับไม่ต้องกังวลนะครับว่า
ไปครับกลับบ้านกันดีกว่าครับ
จะใส่อะ นั่นแหละ
นี่ครับพี่ FC ทุกคนนะครับผมก็ จะขอตัวลากลับบ้านนะครับ เพราะว่า 2-3 วันที่แล้วผมก็ไม่สบายนะครับ ก็นี่ก็มาพ่อไม่สบายผมก็ยังไม่หายดีนะครับแต่ก็ต้องรีบมาทำงานต่อนะเพราะว่าผมก็ต้องมานอนค้างด้วยอะไรด้วยเพราะ อาจจะไม่ได้ลง YouTube ติดต่อกันนะเพราะมันไม่สบายจริงๆนะครับอุ้ยกระลอกกระลอกกระลอก กระลอกสามทีนู่นเห็นปะนู่น เพื่อนกระลอกวิ่งมาผ่านมาตัวนึงนะครับนู่นนะครับ เมื่อกี้มีกระรอกวิ่งผ่านนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวพี่ FC ทุกท่านนะครับกลับบ้านนะครับวอร์มครับสวัสดีครับ บายครับกลับบ้านแล้วนะครับ บาย โอ้ย
ว่าไอ้สัมภาระเยอะแยะไปหมดเลย
ที่พักครั้งแรกพี่เป็นไง ที่พักครั้งแรกเลยนะ
เนี่ย คิดถึงบ้าน